สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ KB Auto Review ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับเทคโนโลยีทางทหาร ยานยนต์พิเศษ และนวัตกรรมยุทโธปกรณ์จากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในยานเกราะสำคัญของกองทัพไทย นั่นคือรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพไทยในการเพิ่มสมรรถนะทางยุทธศาสตร์และความสามารถในการป้องกันประเทศรถถังรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบเพื่อให้มีความเร็ว ความคล่องตัวการป้องกันและกำลังยิงที่เหนือชั้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า โครงการพัฒนารถถังรุ่นใหม่นี้เริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่กองทัพไทยได้ประเมินสถานการณ์ความมั่นคงและพบว่าจำเป็นต้องมีรถถังที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ได้ทุกสภาพภูมิประเทศการออกแบบและพัฒนาส่วนใหญ่ดำเนินการโดยวิศวกรไทยร่วมกับการให้คำปรึกษาทางเทคนิคจากพันธมิตรต่างประเทศ เพื่อให้มั่นใจในสมรรถนะและความปลอดภัยของระบบ หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นคือการใช้เกราะหลายชั้นที่รวมทั้งโลหะผสมชนิดพิเศษและวัสดุคอมโพสิตที่แข็งแรงและน้ำหนักเบา ระบบเกราะนี้สามารถทนต่อการโจมตีของกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแรงสูงนอกจากนี้ยังมีการเคลือบผิวแบบดูดซับคลื่นเรดาร์เพื่อเพิ่มความสามารถในการล่องหนและลดโอกาสถูกตรวจจับ การออกแบบตัวรถเน้นความคล่องตัวสูง มีระบบกันสะเทือนขั้นสูงที่สามารถปรับตัวได้ตามสภาพภูมิประเทศ ทั้งพื้นที่ภูเขาทุ่งราบหรือพื้นที่ชุ่มน้ำ ด้านกำลังยิงรถถังรุ่นใหม่ติดตั้งปืนหลักความแม่นยำสูงขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนหลายประเภททั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนแรงระเบิดสูงและกระสุนพิเศษสำหรับเป้าหมายเคลื่อนที่ ระบบควบคุมการยิงใช้เทคโนโลยี Fire Control System รุ่นล่าสุดที่สามารถติดตามเป้าหมายทั้งกลางวันและกลางคืน มีการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์เพื่อปรับการยิงอัตโนมัติตามสภาพลม ความเร็วและระยะทางนอกจากนี้ยังติดตั้งปืนรองขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และปืนกล เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สำหรับการป้องกันยานเกราะเบาและบุคคล รถถังรุ่นนี้มีระบบนำทางและสื่อสารแบบเรียลไทม์ที่สามารถเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการหลักของกองทัพ ทำให้ผู้บังคับการสามารถปรับเป้าหมายหรือสั่งการภารกิจใหม่ได้ขณะปฏิบัติการ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันช่วยตรวจจับภัยคุกคามทางด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง และสามารถแจ้งเตือนผู้บังคับการทันทีเมื่อพบการโจมตีจากขีปนาวุธหรือกระสุนที่มีพลังสูง อีกหนึ่งจุดเด่นคือความสามารถในการป้องกันตนเอง รถถังรุ่นใหม่ติดตั้งระบบปล่อยสัญญาณรบกวนอิเล็กทรอนิกส์และเป้าลวงเพื่อลดโอกาสถูกโจมตีจากขีปนาวุธนำวิถีหรือระบบเลเซอร์ นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนและการจัดการพลังงานที่ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้ในสภาพภูมิอากาศร้อนจัดหรือพื้นที่สูง เครื่องยนต์ของรถถังรุ่นใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูง ให้กำลังมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนราบและประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระหรือภูเขา ระยะปฏิบัติการต่อการเติมเชื้อเพลิงเต็มถังประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรทำให้สามารถปฏิบัติการในพื้นที่กว้างได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย การทดสอบภาคสนามที่ดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่ารถถังรุ่นนี้มีความเสถียรสูง สามารถปฏิบัติการต่อเนื่องหลายวันโดยไม่เกิดปัญหาด้านเครื่องยนต์หรือระบบควบคุม การยิงทดสอบแสดงให้เห็นว่าระบบปืนหลักสามารถยิงแม่นยำในระยะไกล และมีประสิทธิภาพสูงในการโจมตีเป้าหมายหลายประเภท ระบบป้องกันและเกราะหลายชั้นสามารถลดความเสียหายจากกระสุนเจาะเกราะได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถถังรุ่นใหม่ของไทยปี สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่เพิ่มสมรรถนะทางยุทธศาสตร์ให้กับกองทัพไทย แต่ยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ของประเทศในเวทีภูมิภาคและโลกในฐานะผู้ผลิตเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูง การออกแบบที่ยืดหยุ่นและการติดตั้งเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้รถถังรุ่นนี้สามารถปฏิบัติการได้หลากหลายภารกิจตั้งแต่การป้องกันชายแดน การสนับสนุนการรบภาคพื้นดินไปจนถึงการเข้าร่วมปฏิบัติการร่วมกับกองทัพพันธมิตร ทั้งหมดนี้คือรีวิวสเปคและคุณสมบัติของรถถังกองทัพไทยรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวและกำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด หากคุณสนใจเนื้อหาเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์พิเศษจากทั่วโลก ฝากกดติดตามช่อง เค บี Auto Review เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษในครั้งต่อไป